มาเริ่มแสดงความเสียใจเนี่ยเราก็ครอบครัวเดียวกันเราพวกเดียวกันอ่ะใช่ไหม มางานพ่อของเราพ่อของทุกคนไง
ออกทางไหนทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมพ่อเราก็กราบ ให้ลูกกราบขอบใจที่แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะแต่ยังไงก็เดี๋ยวต่อไปก็จะช่วยกันทำงาน เดินไปข้างหน้าไม่ใช่เดินไปข้างหลัง ไม่ใช่ถอยหลังเข้าเราเดินไปข้างหน้า เป็นการที่ไทยเนี่ยอะไร เงยหน้าก็ได้
ทรงพระเจริญครับ
โอเคขอบใจมาก ขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบใจ
ไม่เป็นไรครับ
ทุกคนโชคดีนะบ๊ายบายค่ะ
ครับ